วาย แซด International Open House นะครับปีนี้เรามี
ครับ
Vision Go Global นะครับใครที่บอกว่าตลาดเงียบตลาดเงียบนะครับเราเลยเชิญทุกท่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นจาก
ครับผม อืม
Cambodia นะครับสปปลาวบังคลาเทศ
ครับ
เรามาดูเลยว่าเขาต้องการวัวแบบไหน จะได้ทำสินค้าให้ตรงกับสเปคที่คนจะต้องการในอนาคต ปีนี้เลยสังเกตว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมผู้ร่วมงานก็มากกว่าเดิม ใครที่บอกว่าวัวตกวัวตกวันนี้เห็นภาพแล้วฮะวัวไม่ได้ตกเลย
ครับ อ่า
มันอยู่ที่ว่าเราจะทำพันธุกรรมได้ดีพอ
อืม
กับเงินที่เขาจะจ่ายหรือเปล่า
อืมเป็นไงบ้างครับเตรียมงานวันนี้ครับ
นะครับ
โหคนเยอะมากเหนื่อยมากเลยนี่เพิ่งคนเพิ่งหายไปเมื่อกี้แบบวุ่นวายมาก
อ่า อืมเคยดู BANFILM ไหมครับ
เคยค่ะดูตลอดปีที่แล้วก็ดูที่พี่มาถ่ายเปิดโปรโมทที่นี่
เอาเคยดู อ้าวเหรอ อ๋อ ปีที่แล้วเราก็มาเที่ยวปีหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเป็นงาน Open Farm นะครับของ วาย แซด นะครับ ปีนี้นะครับ วาย แซด ได้อัปเกรดไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เป็น วาย แซด International Open House นะครับ เรามาบรรยากาศชิลๆนะครับ เราจะมาดูภายในงานนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาก็ ชมคลิปนี้ได้ครับ เข้ามานะครับเราก็จะเจอกับ backdrop นะครับต้อนรับแล้วก็จะมีช่างภาพคอยถ่ายภาพนะครับ ตรงนี้นะครับใครมาเยี่ยมเยียนที่นี่นะครับ ก็สามารถนะครับลงชื่อนะครับ เขียนให้กำลังใจไว้ได้นะครับ หรือว่าแอบชอบสัตวบาลที่นี่ก็ฝากเขียนไว้ได้นะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในงานกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่รับแจกน้ำเชื้อนะครับสำหรับผู้ที่มางานลงทะเบียนเสร็จได้รับคูปองแล้วก็จะมารับน้ำเชื้อตรงนี้นะครับเป็นน้ำเชื้อแยกเพศนะครับด้วยเทคโนโลยี
ครับ
Intelligent นะครับก็มูลค่าวันนี้คือ สองพันสามร้อย บาท เป็นค่าเดินทางครับค่าเหนื่อยเล็กๆน้อยๆที่ให้พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเข้ามามีส่วนร่วมในงานของเราครับนอกจากของรางวัลของแจกต่างๆนะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องเสวนาเกี่ยวกับ
อ่า
การพัฒนาโคเนื้อในบ้านเราครับเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของประเทศเพื่อนบ้านครับวันนี้เราก็ได้เชิญนายกสมาคมของโคเนื้อตั้งแต่ประเทศลาวครับกัมพูชาบังกลาเทศนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับความต้องการของตลาดบ้านเขาว่าเขาต้องการวัวแบบไหนทีนี้เราก็สามารถพัฒนาวัวของเราให้ตรงกับความต้องการของเขาได้
ครับ ครับ ในนามพี่ใหญ่ของสายสัตวบาลไว้ใช่ครับ ตอนนี้ขยับขยายไปจับงานตรงไหนแล้วบ้างครับหมอเม่น
ปีที่แล้วนะครับก็เป็นผู้จัดการฟาร์มนะครับปีนี้ก็เปลี่ยนตำแหน่งครับไปเป็น
อ่าที่เราเจอกันเนาะ
คิว ซี ของแลบ
อืม
เป็นทั้งแลบน้ำเชื้อแยกเพศครับน้ำเชื้อรวมเพศ
ครับ ครับ
ตัวอ่อนแล้วก็วัวที่ภายในฟาร์มเราก็จะมีการตรวจสอบก่อนที่จะออกสู่มือเกษตรกรอย่างน้ำเชื้อแยกเพศก็คือใช้มาตรฐานเดียวกับ
อ่า
ของทั่วโลกครับของ Intelligence ครับ
ครับผม มั่นใจได้เลยเนาะผลิตภัณฑ์ที่ผ่านจากแลบไวแซดนะครับก็ผ่าน คิว ซี จากคุณหมอเม่นนี่เองนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ชื่อหมอบีมค่ะ
อ๋อหมอบีมาทำอะไรในงาน
ได้ไหม
วาย แซด Open House ครับ
อ๋อ วันนี้มาช่วยร่วมเปิดบูธค่ะ ร่วมเล่นเกมโยนลูกปิงปองกันค่ะ ในส่วนของ เอ เอส พี นะคะ ก็เป็นในส่วนของบริษัทผู้ผลิตนะคะสินค้าพวกพรีมิกสารเสริมต่างๆนะคะสำหรับสัตว์นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็รวมถึงพวกยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อต่างๆค่ะ วาย แซด เนี่ยก็เป็นลูกค้าของทาง
อ่า
เอ เอสพี
อ่า
ที่เป็นผู้ผลิตให้
วันนี้มาเปิดบูธเป็นยังไงบ้างครับผู้คนให้ความสนใจเยอะไหมเอ่ย
โอ้ยตอบรับดีมากๆนะคะ
ถ้าดูจากแถว <laughs> อ่า
ดูจากแถวนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงไหมคะเสียงเฮนะคะ
อ่า
นี่มาจากบูธของเราทางนั้นนะคะ ร่วมสนุกกับกิจกรรมเล่นปิงปองได้นะคะ
ดูน้ำเสียงหมอบีก็น่าจะรู้แล้วครับว่าผู้คนจะสนุกสนานแค่ไหน โซนอาหารนะครับซึ่ง วาย แซด ก็ได้นำร้านค้าชุมชนนะครับมาจำหน่ายในงานด้วยนะครับก็จะเป็นร้านค้าแถวข้างๆฟาร์มนี่แหละนะครับก็เหมือนสร้างรายได้ให้ชุมชนเนาะมีหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
กันกุลณัฐค่ะ ชื่อเล่นชื่อหยาด
ชื่อป่านค่ะ
มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากที่ด่านขุนทดค่ะ
นี้อยู่สีคิ้วค่ะ แต่ว่าเป็นเพื่อนกัน
เอาเป็นเพื่อนกันเรียนอยู่ไหมเอ่ย
เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรสีคิ้วค่ะ
ติดตาม วาย แซด อยู่แล้วไหมก่อนหน้านี้
ติดตามอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็เลยมาที่งานนี้เพื่อมาดูชมงานค่ะ
ตั้งใจมาดูอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย
จะเป็นวัวที่ว่าเข้าประกวดเข้าประมูลมากกว่า
มาขอรับน้ำเชื้อด้วยค่ะ
เปิดวาร์ปได้ไหมแฟนว่าไหม
ไม่ว่าไม่มีค่ะไม่มีโสดนะคะ
โอเคเอ้ย โอเคครับ เขาเรียกอะไรกันอ่าอ่า
เฟซบุ๊กค่ะส่วนมากจะเป็นเฟซบุ๊ก
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ
มาจากไหนกันครับผม
หนูอยู่สีคิ้วนี่แหละค่ะ เป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว
อืม
ก็อยู่ที่สีคิ้วค่ะบ้านอยู่ใกล้
อ๋อคนสีคิ้วหมดเลยนะครับเลี้ยงโคอยู่แล้วไหม
ทำฟาร์มโคนมเฉยๆค่ะ
อ๋อก็สายนี้อยู่แล้ว
ๆ มีเลี้ยงบ้างค่ะแต่ไม่เยอะเพิ่งเริ่ม
อ๋อเพิ่งเริ่มใช่ไหมเพิ่งเริ่มหกสิบตัวเพิ่งเริ่ม
ค่ะ <laughs> ไม่ถึง
ตั้งใจมาดูอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
มาดูการประมูลวัว
อ๋อ
ใช่ค่ะเหมือนกันค่ะ
บัตรเคยดูการประมูลวัวมาก่อนหรือเปล่า
หนูเคยดูของปีที่แล้วหนูเคยดูผ่านทางออนไลน์ค่ะ
ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยปีนี้เป็นปีแรกแล้วครับแล้วได้เตรียมเงินมาประมูลกับเขาไหมเอ่ย
มาดูเป็น guideline เลยค่ะ
อ๋อเปิดวาร์ปกัน
ชื่อเฟซเหรอคะ ชื่อเฟซเหรอคะ
เฟซได้เฟซได้แฟนไม่ว่าใช่ไหม โอเค
ไม่ค่ะ ชื่อเฟซ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นเคยนะครับ วาย แซด จัดงานอะไรก็เหมือนแปลกใหม่สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการอยู่ตลอดเวลานะครับ เราได้เห็นนะครับ เทคโนโลยีที่อัปเกรดขึ้นไปนะครับ แล้วตั้งอยู่ในบ้านตั้งอยู่ในประเทศไทยของเราด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับ ทุกคนนะครับที่อยู่ในวงการ คนที่มาเยี่ยมเยียนงานวันนี้ก็เห็นทุกคนนะครับ ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ทุกคนก็มีจุดมุ่งหมายนะครับ อยากมารับน้ำเชื้อ อยากมาประมูลโค อยากมาเห็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ซึ่งทาง วาย แซด วันนี้ก็จัดเต็มให้กับทุกคนนะครับ ได้เรียนรู้กันเลย ฝากติดตามคลิปถัดๆไปของ BANFILM ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
จุดสองล้าน
เขาให้ขึ้นไหมเนี่ย พี่บอล ไป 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 ปีที่แล้วถ้าใครได้ชมคลิปที่ผมมาที่ วาย แซด นะครับ ก็ได้เล่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ที่หมอพีได้
ครับ
import เข้ามาในปีที่แล้วครับ ปีนี้นะครับแลบเสร็จแล้ว ตอนนี้เห็นอ่าใช่ครับ
อ่า จากปีที่แล้วนะฮะโอเคเทคโนโลยีที่เราได้ contact เราให้ทุกคนวิ่งผ่านเข้ามาเห็นแลบของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นชาว
อ่า ใช่
Cambodia
อืม
สปปลาวบังคลาเทศ
ครับ
อเมริกาอินโดนีเซีย Japan ทุกคนเข้ามาดูแล้วนะฮะตอนนี้
ครับ ครับ
ก็พบว่ามันเป็นแลบที่มีคุณภาพมากๆณวันนี้เราสามารถที่จะทำน้ำเชื้อแยกเพศ จากการ validate
ครับ
การประเมินผลล่าสุด
ครับ
ทีมงานของเราสามารถทำน้ำเชื้อแยกเพศเปอร์เซ็นต์ได้ดีที่สุดในโลกณวันนี้
อืมอืม
นะครับ
ครับหมอพี
อยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีออเดอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นจากปากีสถานบังคลาเทศฟิลิปปินส์ที่เรากำลังจะ
ครับ
go global อย่างที่บอก
<laughs> ครับผม
ส่งน้ำเชื้อมาทำแยกเพศที่นี่แล้วสามารถส่งกลับไปเป็นน้ำเชื้อแช่แข็งได้เลย
ครับ อัปเดตจากปีที่แล้วเพียงแค่หนึ่งปีนะครับ หมอพี
ใช่ฮะ
การที่เราได้เทคโนโลยีมาตอนนี้ครับ
ครับ
ขายแล้วครับ ตอนนี้
อ่าเริ่มขายแล้วแล้วอย่างเจ้าลาย
ขาย
วาย แซด นะครับสามารถผลิตน้ำเชื้อได้
ครับ
สองพัน โดส
ครับ
ในสองเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่เราเปิดแลบและสามารถโซเอาได้แล้ว
ครับผม ครับอืม
นะครับ คูณเอานะฮะ สองพันห้าร้อย คูณด้วย สองพัน
อ๋อ
ครับก็คือจำนวนเงิน
ครับผม อืม
นะภายภายในสองเดือน
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ เม็ดเงิน แฟนว่าไหม
ไม่ว่าไม่มีค่ะไม่มีโสดนะคะ
โอเคเอ้ย โอเค เขาเรียกอะไรกันอ่าอ่า
เฟซบุ๊กค่ะส่วนมากจะเป็นเฟซบุ๊กกันกุลณัฐคุณสันเทียทวีค่ะ
T E W I K A ค่ะ
ชื่อเฟซสุวรรณบิวค่ะ
สสิประภาค่ะ สสิภาเรืองจันทึกค่ะ
นภัสสรมีมุ่งกิจภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ แล้วว้าแฟนล่ะครับ
ว่าแฟนเหรอคะนพการเอี่ยมป้อค่ะ
อ่า ครับ ก็ไปติดตามทั้งคู่นะครับ